สวัสดีครับมาติดตามกันในเรื่องของกีฬาครับ เอาละครับเรามาติดตามในเรื่องของฟุตบอลในเมืองไทยกันบ้างครับทีม Chula United ชนะนะครับศึกฟุตบอลลีกดิวิชั่นหนึ่งที่เห็นอยู่นี้นะครับเสือสามญาติครับ Chula United ในชุดชมพูเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Narathiwat FC และจุฬาเจ้าถิ่นได้ประตูแรกของเกมนาทีสามสิบสี่จากลูกโหม่งของชัยณรงค์ทาทองครับ เช็ดที่เสาแรกเข้าไปนะครับ และนาทีสามสิบแปดชัยณรงค์ทาทอง ก็ได้บอลจาก นอกกรอบเขตโทษครับยิงเต็มข้อเลยนะครับส่งบอลให้จุฬานำสองต่อศูนย์ครับ อีกสามนาทีต่อมาชัยณรงค์ทาทองทำแฮตทริกด้วยลูกโหม่งครับทำให้จุฬานำห่างสามต่อศูนย์ครับแต่ว่า Narathiwat FC ก็มาได้ประตูตีตื้นจากลูกจุดโทษนะครับ จากธีรเดชแสงสง่านาทีที่สี่สิบสามครับส่วนครึ่งหลังนั้นจุฬาได้อีกหนึ่งประตูนะครับจากลูกโหม่งของกิติศักดิ์ปิ่นทองจบเกม Chula United ก็เอาชนะ Narathiwat FC ไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับ